สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำการใช้แอปโหราพยากรณ์เกี่ยวกับในเรื่องขององค์ประกอบของดวงที่เห็นบนหน้าจอนะครับ โดยที่เราจะยังไม่ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของเมนูตรงนี้เลยนะฮะดูจากหน้าจอก็สามารถที่จะเลือกทำงานบางอย่างได้นะครับ มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับองค์ประกอบของหน้าจอก่อนนะครับ ในดวงอันนี้เรามีดวง2อย่าง นะครับ สามารถเลือกได้ก็คือว่า จากราศีวิภาคนะฮะดวงชะตาซึ่งบอกรายละเอียดเกี่ยวกับทั้งในเรื่องของนวางฤกษ์แล้วก็ตียางอยู่ในดวงให้ พร้อมกันเสร็จสรรพนะครับ กับอีกอันหนึ่งนะฮะถ้าเราใช้นิ้วจิ้มตรงนี้นะครับ แตะตรงนี้เนี่ย จะเป็นการสลับระหว่างดวงอีแปะหรือดวงจักรราศีเฉยๆเนี่ยกับ จักรราศีวิภาคนะฮะในดวงจักรราศีเฉยๆก็จะมี ดวงชะตาที่ใหญ่ขึ้นนะครับทำให้มองเห็นชัดเจนนะครับ ตัวเลขดาวก็จะใหญ่เต็มตานะฮะมองง่ายนะครับ สามารถที่จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะเลือกดาว จากในดวงนี้ได้นะครับ สมมติว่าอันนี้เราดูจากดวงจักรราศีเนี่ยนะครับ แล้วเราใช้นิ้วแตะที่ดาวต่างๆนะครับ ข้อมูลก็จะทำการคำนวณให้2อย่างนะครับ อันทางซ้ายนี่เป็นตารางที่จะคำนวณเกี่ยวกับเรื่องของดาวทำมุมนะครับ โดยจะบอกว่า อาทิตย์ มีค่าองศาอยู่ที่ราศีเมษนะ10 องศา 9 ลิบดาอย่างเงี้ยนะทำมุม กับดาวอะไรบ้างนะฮะ สิ่งที่นักโหราศาสตร์ต้องจำก็คือสัญลักษณ์พวกนี้นะครับ หรือว่าถ้าจำไม่ได้ก็ดูนี่นะ อันนี้คือ 90 องศานะครับ อันนี้คือ ตรีโกณนะฮะตรีโกณถ้าเป็นเครื่องหมายลบก็แสดงว่าเป็นตรีโกณหลังนะครับ อันนี้โยกนะฮะ อาทิตย์โยกกับ มฤตยูนะฮะโยกหน้านะครับ180 ก็เล็งนะครับ ส่วนข้างล่างก็เป็น mid point หรือสาหัมเนี่ยครับ โปรแกรมจะคำนวณให้ด้วยนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการเลือกว่าเราจะเลือกให้แสดงผลตรงนี้หรือไม่นะครับ เวลาที่เอา นิ้วแตะที่ดาวก็จะทำการเลือกนะและทางขวานี่ก็จะบอกข้อมูลรายละเอียดว่าอาทิตย์กำเนิด สถิตราศีเมษนะฮะ อยู่ตียางอะไรนะฮะนวางอะไรนะครับ สถิตฤกษ์อะไรนะครับ หมวดฤกษ์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ นาทีฤกษ์นะครับ บอกมาตรฐานแล้วก็บอกว่าเป็นเจ้าเรือนอะไรกับสถิตเรือนอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของทักษะก็จะบอกว่าอาทิตย์เนี่ยเป็นทักษะ เป็นบริวารกำเนิด แล้วก็เป็นบริวารจรนะครับ เนื่องจากว่าปีนี้นะฮะ อาทิตย์เป็นบริวารทั้งกำเนิดและจรเลยนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะบอกในเรื่องของ ตำแหน่งดาวอาทิตย์ว่าอาทิตย์กำเนิดเนี่ย เข้าราศีนี้เมษมาตั้งแต่เมื่อไหร่และจะย้ายออกเมื่อไหร่นะอันนี้ก็เพื่อเอาไว้ดูว่า วันเดือนปีที่เกิดเนี่ยใกล้ช่วงที่ดาวจะย้ายราศีหรือไม่นะครับอย่างเช่นว่าเราสามารถที่เอานิ้วแตะที่ลัคนานะครับ ลัคนาก็จะคำนวณให้ว่าลัคนาเท่ากับทำมุมกับดาวอะไรบ้างนะฮะแล้วก็คำนวณว่าลัคนาเนี่ยเข้าราศีเมษมาตั้งแต่ตี 5นะฮะแล้วก็จะออกย้ายไปสู่ราศีพฤษภ 7 โมงกว่านะฮะอันนี้ก็เพื่อสำหรับเอาไว้ดูว่าเวลาเกิดที่เราบันทึกเราผูกเนี่ย มันอยู่ในช่วงใกล้ย้ายราศีหรือยังนะครับเพราะว่าลัคนาอาจจะคาบเกี่ยว2ราศีได้นะฮะก็จะได้นักโหราศาสตร์ก็จะได้เอาไว้พิจารณาดูนะครับ ถ้าแตะที่ดวงจรก็เหมือนกันนะครับโปรแกรมก็จะคำนวณให้แล้วก็อธิบายบอกว่า อาทิตย์ จรเข้าสู่ราศีตุลตั้งแต่เมื่อไหร่และจะย้ายไปสู่ราศีพิจิกเมื่อไหร่นะครับ แต่ที่ดาวไหนก็จะอธิบายบอกรายละเอียดให้นะเราก็สามารถดูได้ว่า ปัจจัยหรือดาวแต่ละดวงเนี่ย เข้าราศีมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ย้ายเมื่อไหร่นะครับ อันนี้คือ ดวงราศีจักรนะครับถ้าเราเอานิ้วจิ้มตรงนี้อีกทีหนึ่งแตะหรือสัมผัสเนี่ย จะแสดงจากราศีวิภาคนะ จากราศีวิภาคที่แสดงให้เห็นเนี่ยก็จะมีข้อมูลอีกชั้นหนึ่งนะครับ จะบอกข้อมูลทั้งดวงกำเนิดและดวงจรดวงกำเนิดอยู่วงนี้นะฮะบอกตำแหน่งขององศาลิปดาโดยละเอียดเพื่อให้เราทราบว่าอาทิตย์เนี่ย สถิตอยู่ใน นวางที่4นะครับมี2เป็นเจ้านวางอย่างนี้นะครับ ฤกษ์ที่1ตีอย่างที่2อย่างนี้นะครับก็จะสามารถดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับและสามารถที่เอานิ้วแตะ เพื่อแสดงผลได้เหมือนกันนะครับ แตะ และเราสามารถที่จะทำการลากดาวนะครับโดยที่เอานิ้วแตะ ครั้งหนึ่งนะฮะหรือแตะค้างไว้แล้วลาก มาทับอีกดาวหนึ่ง โปรแกรมก็จะผูกดวง midpoint ให้ณจุดนี้ให้นะครับ อาจจะใช้วิธีแตะนะครับ แล้วก็เอานิ้วจิ้มตรงที่ว่างๆแล้วก็เอานิ้วไปสัมผัสกับอีกดวงหนึ่ง ก็จะได้ midpoint ของ พฤหัสราหูตรงนี้ให้นะครับ คำนวณให้นะอันนี้เป็นจุดที่เราเรียกว่าสาหัมหรือ midpoint นั่นเองนะครับเราสามารถที่จะ ทำการใช้วิธีการลากดาวเพื่อคำนวณได้นะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณ หน้าจอนี้มาให้นะบอกให้ละเอียดว่า จุดนี้ ทำมุมกับดาวอื่นอะไรบ้างนะครับ กรณีที่เราต้องการ reset คือล้างจุดออกเราจะใช้วิธีเอานิ้วแตะตรงกลางนี้ โปรแกรมก็จะล้างหน้าจอออกมาเหมือนตอนที่เริ่มต้นผูกดวงใหม่หรือว่าเปิดโปรแกรมใหม่ๆนะครับ ข้อมูลรายละเอียดก็จะมีบอกนะฮะ อันนี้ที่เป็นเส้นสีแดงตรงตรียางนี้นี่อันนี้หมายถึงตรียางมรณะนะครับคำนวณจากลัคนานะครับก็คือเรือนที่8ของลัคนานั่นเองนะครับแล้วก็อยู่ในตรียางเดียวกับลัคนาอันนี้เราเรียกว่าตรียางมรณะ โปรแกรมก็จะทำการมาร์กสีเป็นเส้นสีแดงไว้ให้ และอันนี้คือ นวางมรณะนะคำนวณจากจันทร์นะครับคำนวณจากจันทร์ก็คืออยู่เรือนที่8ของจันทร์แล้วก็นวางลูกเดียวกันนะ ลูกที่เท่าไหร่ลูกที่4 2 3 4เหมือนกันนะอันนี้เราเรียกว่านวางมรณะ อันนี้ตรียางมรณะ นะครับ ในการเลือกประเภทของดวงถ้าเราใช้นิ้วจิ้มตรงนี้จะเป็นการสลับระหว่าง คัมภีร์สุริยาตกับ นิรายนะลาหิลีนะครับสามารถใช้นิ้วจิ้มตรงนี้ได้เลยนะครับจะเห็นว่าการทำงานของแอปโหราพยากรณ์เนี่ยเราอาจจะใช้วิธีการทำงานจากหน้าจอโดยที่ยังไม่เลือกเมนูเลยก็สามารถที่จะเลือกทำงานตามที่เราต้องการได้นะครับ